กระทบ ถามว่ากระทบไหมคือของน้อยลงความต้องการสูงขึ้น ถูกไหมราคาก็แพงถามว่าถ้าไม่แพงขึ้นชาวประมงก็อยู่ไม่ได้แต่สมัยก่อนเนี่ยมันถูกมันเยอะมันถูกแต่เดี๋ยวนี้มันจับน้อยแต่มันขายได้แพงมันก็ตามความต้องการอ่ะแต่ถ้ามันไปลำบากคนที่รายได้น้อยอ่ะที่จะกินอ่ะเหมือนกันอย่างหอยโข่งหอยแครงก็จะเหมือนกันหมด มันไม่ได้เป็นเฉพาะ ปูอย่างเดียว มันไปหมดก็ปูม้าเราก็ซื้ออยู่ที่เนี่ยอย่าง บ้านแหลมเนี่ยบางตะบูนเนี่ยใกล้ๆเราเนี่ยอ่าวบางตะบูนอ่าวแม่กลองเนี่ย นะเขาก็มาชาวบ้านมาขายลงต้ม อย่างเจ๊จันยาที่เราไปเมื่อเช้าเนี่ยเขามาแกะแล้วมันก็จะมีแหล่งรับซื้อตามปากแม่น้ำอะไรพวกเนี้ยปลาสัตว์น้ำเนี่ยมันจะเกิดหน้าแล้งโตหน้าฝนมันอ้วนกินเลยหน้าหนาว ในช่วงเนี้ยมัน เขาบอกว่าเกิดหน้าแล้งโตหน้าฝนมันอ้วนกินเลยหน้าหนาวเพราะอะไรเพราะว่า พอหน้าฝนเนี่ยเขาเกิดมาแล้วหน้าฝนเขาจะสะสมอาหารไว้ในลำตัวเขา พอหนาวมาเนี่ยเขาจะอ้วนมันเต็มที่ นะหน้าอื่นก็อร่อยนะแต่ว่าหน้าหนาวจะอร่อยที่สุดสัตว์น้ำ ถามว่าทำไมเขาต้องสมบูรณ์เพราะว่า เหตุที่สมบูรณ์เพราะเขาได้น้ำดีมาตลอดพอหนาวปุ๊บเนี่ยเขาจะหยุดโตแล้วเพื่อสร้างไขมันสะสมสร้างไข่นะพอแล้งปุ๊บเนี่ย พอฝนมาเนี่ย ไปช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยเขาก็จะเริ่มออกลูกพอเขาออกลูกไปเนี่ยเนื้อก็จะโพก ถ้าปูที่ออกลูกไปแล้วเนี่ยเนื้อก็จะไม่ค่อยมีต้องมาสะสมสร้างเนื้อใหม่นะมันก็จะเป็นแบบนั้นปูก็จะน้อยเพราะว่า ไอ้ตัวที่แก่ๆมันอาจจะมีตายบ้าง แม้ก็รอเกิดใหม่อันนี้ถ้าจะเยอะมันก็จะไปเยอะเอา ปูหลังจากนี้ไปพอฝนสักพักเนี่ยจะมีเยอะ